บ่งบอกได้สองอย่างก็คือมีปัญหาเรื่องของไตนะคะ แล้วก็สมดุลร่างกายเสียสมดุลนะคะ ตัวร้อน ตัวร้อนธาตุไฟสูง ไฟในตัวสูงหมายความว่าอะไร เลือดมันร้อนนะคะ เลือดมันร้อนมันจะพยายามถ่ายพิษออกทั้งตัว ถ้ามันไม่ถ่ายออกทางฉี่มันจะถ่ายออกทางอื่น มีความรู้สึกว่าเหงื่อ เหงื่อออกเนื้อออกตัวเยอะ นอนไม่ค่อยหลับหรือเป็นไมเกรนนะคะ ลมที่อกร้อนมากเลย บางทีแบบปวดหัวบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าลมในตัวนะคะ ไฟมันปะทุออก แล้วก็ถ้ามันจะขับออกทางไตก็คือออกทางฉี่ ฉี่มันก็เลยร้อน ฉี่ร้อนเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราเนี่ยต้องไปกินน้ำเยอะๆ ร่างกายมันบอกให้เรากินน้ำเยอะๆ เพื่อขับความร้อนภายใน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเกิดความร้อนภายในมีหลายอย่างค่ะ หนึ่งพักผ่อนน้อย ความเครียดมีผลเหมือนกันทำให้เราตัวร้อน พี่สังเกตง่ายๆ ถ้าพี่นอนไม่ค่อยหลับหรือว่าพี่อดนอนเนี่ยหัวพี่ร้อนไหมนะคะ ไมเกรนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอารมณ์นะคะ ความเครียด ความวิตกจริตกังวล เครียด ทำงานเครียด เนี่ยความเครียดเหมือนกันทำให้เกิดลมร้อนนะคะ หรือจากอาหารนะคะ อาหารที่เราทานอะไรบ้างที่ทำให้เกิดไฟร้อนในตัว อาหารที่เข้าไปแล้วทำให้เกิดกรด กรดหรือความร้อนสูงคืออาหารหวาน ชอบกินอะไรหวานๆไหม ผลไม้หวานไหม ขนมหวานไหม ชานมชาเขียว น้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆ กินเยอะไหม แป้ง ไขมัน เนื้อหมู เนื้อสัตว์อะไรกินเยอะไหมนะคะ พริกชอบกินไหม แน่นอนพริกเนี่ยทำให้ตัวร้อนร้อนมากเลยค่ะ อุณหภูมิร่างกายสูงมาก ชอบกินข่าไหม ชอบกินขิงไหม ผัดกะเพรากินไหม กินพริกเยอะๆ กินเปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัดไหม มันเพิ่มธาตุไฟ พี่แก้ง่ายๆค่ะ ลดธาตุไฟพวกนี้ก็คือลดอาหารที่มันทำให้ตัวเราร้อนนะคะ แล้วแก้ยังไง พอตัวร้อนฉี่ร้อนปุ๊บ มีวิธีแก้ก็คือเอายาเย็นเข้ามาแก้ ยาเย็นก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็นต่างๆ ที่หาในทั่วไปนะคะ สมดุลของเรา ถ้ามันเป็นกลางก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ฉี่ร้อนพี่ร้อน มันมันเอียงไปทางนี้ มันเอียงมาร้อน ดังนั้นพี่ดึงกลับมาอย่างนี้ เอาใบเตย ย่านาง ลางจืด ใบบัวบก ตัวไหนก็ได้นะคะ ไปซื้อใบเตยมาปลูกที่บ้านเลย ถ้าวันไหนที่พี่ร้อน พี่ต้มใบเตยกินเลย ให้ตัวมันเย็น พอกินไปเรื่อยๆสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ถ้ามันเย็นละ เออพี่หยุดทาน อย่ากินต่อเนื่อง เพราะเลือดมันจะแข็งเกิน